ที่เขาไม่ได้ส่งมาให้เนาะถ้าในตะกร้ามีกดได้เลยลายน่ารักของจริงกับในรูปเหมือนกันเลยนะคะลายน่ารักเหมือนกันเลยนะจ๊ะ
นี่ เฮ้ยมัน
โอ้โห
แน่นอก
นะครับ
พรุ่งนี้จะห่มไปศาลนะจ๊ะ ห่มไปศาลใครฟง
อ๋อเขาบอกว่า หนังจบแล้วขายได้เลย
จบและตี จบเร็วแท้
สีเป็นสีสบายตานะครับ สีพาสเทล
ลายอื่นไหนจ๊ะอ่ะลายนี้นะคะลายนี้ที่บอยกำลังห่มอยู่นะคะใครที่ชอบแบบสาวหวานเป็นแบบอยู่ในสวนอยู่ในท้องทุ่งใดๆนะคะ Garden Bunny นี่ลายนี้นะคะ
อืม ดูความหนา
นาเตียวฮือฮือขึ้นฮือหางขึ้นมา
ความจุจุ ความเป็นขนมปัง ความเป็นขนมปังไส้ทะลักขนมปังไส้เต็มจุกจุก
Garden Bunny นะคะอันนี้ก็จะเป็นลายแบบ ลายเถาวัลย์พันเกี่ยวเลี้ยวรถนั่นนู่นนี่
ที่เลี้ยวรถ
อืม
นะคะแต่ทุกลายจะมีกระต่ายน้อยนะอันนี้ก็จะเป็นกระต่ายน้อยอีกแบบหนึ่งใครชอบแบบครีมครีมแบบนี้นะคะ กดได้เลยนะคะ Garden Bunny ค่ะชื่อลาย Garden Bunny นะทุกคน
กาเด้นบันนี่
นะ
แต่ว่าชื่อแบรนด์ชื่อ
AG Cozy
AG Cozy AG Cozy อันนี้คือเวลาเราซื้อเขาจะหอมให้อย่างนี้เลยแน่นๆจุก่ๆที่เปลี่ยนลายยกขึ้นเรื่อยๆลูก
ใช
พี่เดียวครับ ลูกค้าพร้อมแล้วโทร
นาตีมึงไม่ไปขายรถกับบริเมืองนี่แหละมึงอยู่มึงถือของซื้อมึงก็ได้อยู่ซื้อในห้องแอร์นั่นแหละ
อาจจะมานาทีพ่อว่าต้องไปคอนเสิร์ตหรอบอเขาเป็นแผนกขายของกันนะเด้
แผนกแค่ไรสดบอก
กูไว้ไอแล้ว What Garden Bunny หมดเหรอ
นี่ไง จริงเหรอ
เอาเจ้าของแบรนด์เติมสต็อกให้หน่อยครับ
พี่จ๋า Garden Bunny หมดหรือเปล่า
สวัสดีครับ
อะไรบอก
เอาเสียงไปก่อน
แกจะ800,000แล้วนะ
ได้ยินไหมครับ
พี่
ได้
สวัสดีจ้า พี่เนี่ยบัมพีมี่บนี่
เน็ตเรา
เน็ตเท่าหรือเน็ตเพื่อน
เน็ตเท่า
เอาเราใช้ไฟร้านไม่เหรอ
ใช่ไวไฟมันไม่ค่อยสะดวก
จ้า
พี่จ๋า
จ้า
พี่
จ้า
โอ้ยเน็ตจากคุณบมี่
อยู่
ได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินละ
พี่ตอนนี้ยอดพี่จะเป็นล้านแล้วนี่พี่จะจ้างโตเกียวมินี่โอ้ย เอา
ตั้งเลยค่ะ
พี่หาคิวนะยังไง
จ้า
วันนี้ผมให้พี่ถึง1 ล้านแน่นอน ปู่คำหลวงให้
ได้ค่ะนี่พี่คุณดิ๊ก นี่ CEO อยู่ตรงนี้มาค่ะ
สวัสดีครับ
เลยค่ะไว้เลย
CEO รับเซลล์เพิ่มไหมล่ะ
สวัสดีนะคะ แล้วเซลล์ยังไงคะพี่
แต่ละยอด
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
จบ
มันเก่าไป
8
อ๋อโอเค พี่ทำไมถึงทำราคานี้ขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นถามหน่อยสิ
อันเนี้ยให้เฉพาะ FC ผู้ใหญ่บ้านเลยนะ ปกติไม่ได้ขายราคานี้นะ
จ้า
ทำให้พิเศษเฉพาะผู้ใหญ่บ้านเลย
ใช่พี่
ของไลน์แล้ว
ถ้าพูดถึงคุณภาพเนาะคุณภาพเจ้าน่ะมันเป็นราคาแบบเกือบพันผลเด เอาคือแบบ
เราเคยซื้อไปแจกใน
ใช่เราเคยเราน่ะเคย
ห้างไง
โปร11 11ด้วย
อันถือไปให้เนี่ย ฉันหยิบพี
แต่ว่าตอนนี้เหมือน
ตอนนี้เนี่ยพี่ไม่ไหวเลยอ่ะ
เน็ตเรา
โอ้เน็ตดับจอแล้วล่าสุด
เน็ตเราค่ะ
เราอยู่ในป่า
เอาเราไม่ได้ใช้ทำไมอันนี้มันเร็วอ่ะตัวนี้อันเดียวกันไหมได้ 5G ไหม
อันเดียวกัน
มันมีเชื่อม 2G กับ 5G นะ
พี่เดียวกี่จี
อ่ะเดี๋ยวพี่แป๊บนึงนะคะ
2.4
สอง
แป๊บนึงแป๊บนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะหนูก็แป๊บ
เรากี่จี
สุรักสุเลสตูดิโอมาก
หนูก็แป๊บพี่ก็แป๊บเนาะ
ตายเน็ตพี่ไม่ไหวเลย
เอารหัสเดิมแต่เป็น 5G เออ
น่าจะได้แล้วค่ะน่าจะได้แล้ว
นั่นเป็นกับเขาใช่ไหม ชัดไปปะเนี่ย
ของเราก็สอง หรือว่าเจ้าของ
ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้า
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนห้องละเดี๋ยวบ้างซ้ายก่อน
แป๊บนึงพี่อย่าเพิ่งโฆษณานะเดี๋ยวให้โฆษณานะ
ของหมดนะพี่ของหมดสีฟ้าหมดเติมของหน่อยของหมดพี่ แกสองหมดของหมดเยอะมากแก อุ้ยมัน จะ800,000แล้วนะ
800,000แล้วครับ
เอาอย่างนี้ เฮ้ย
แป๊บนึงนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย ติงแม่ คือว่าติง
เขาสิไล่เขาออกดิ
ในรวมมันจะนี่ละ ติง วันนี้ผ้าห่มอ้าว
โอ้800,000 บาทแล้วครับ
สุดยอด ขายของ20นาทีกับยอด 800,000 บาท20นาที 800,000 บาทนะครับผมแล้ววันนี้ขออนุญาตนำเสนออีกทีหนึ่งครับผมผ้าห่มสุดพรีเมียมผ้าห่มสุดเก๋นะครับผมผ้าห่มสุดชิคนะครับผมแต่ว่าแบรนด์เขาขึ้นชื่อแบรนด์เขาดังสินค้าเขามีคุณภาพเกรด A ผ้าห่มเกรด A ผ้าห่มเกรดพรีเมียมส่งให้อย่างนี้ถุงใหญ่ๆเลยนะครับผมพอคุณได้ปุ๊บคุณแกะออกมาต่ำคุณแกะอย่างนี้ครับผมเปิดปุ๊บอย่างนี้ครับแล้วคุณก็ดันลงอย่างนี้เลย สามารถเอาไปฝากแม่ฝากพ่อช่วงปีใหม่ได้เทศกาลปีใหม่ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ราคาเกือบพันวันนี้เหลือเพียงแค่200เท่าไหร่เห็น
250
250 บาท
ตอนนี้มีโค้ดส่วนลด
250 บาทค่ะแต่ถูกกว่านั้นแน่นอน
ใช่ 250 บาทกับการผีให้ดูเห็นไหมดูเปิดสิอันนี้นะเราผีไส้ให้ดูเห็นไหมนี่เรางะออกพระควางะออกนี่คือ นี่เลย
นี่คือภาควัง
พระควางะพระควางะพระควา แล้วดู ความแน่น โซจึง ใคร
จึงมาก
มันมีคนพูดอย่างนี้นะโซจึงโซอย่างฉันละโอ้ยจะอย่างข้ามอย่าง
จึงเวอร์
โทษได้บอ 10,000 คนตัดสินใจนะครับผมผ้าห่มขอเปลี่ยนสีที่เอาเป็นสีอื่นสิเอาเป็นแดงอังกฤษผู้ดีอังกฤษหน่อยสิคะ เออพีขึ้นแล้วก็เดมาทางนี้เออเอาผู้ดีอังกฤษเอา feel แบบว่าคุณหญิงคุณนายมีเงินในธนาคาร100 ล้านห่มผ้าห่มผืนนี้ ผู้ดีอังกฤษ ผู้ดีอังกฤษ มา นี่นะครับผมเบิ้งโอเคเอาไปก่อนเดี๋ยวฟาโชว์ อันนี้ให้ดูความใหญ่ ความหนา ดู
ความใหญ่อยู่ด้านบน
ดู อันนี้คือบึกจำบึกบึกจำบึกบึกจำบึกและดู เกรดพรีเมียมนิ่ม นอนหลับสบายฝันดีมีแหงจึกอ้าก็มีแหง ห่มจึกอ้าได้อันนี้ห่มจึกอ้าได้นะครับสามารถห่มจึกอ้ากับแฟนได้นี่ ดูความนุ่ม หนาวนี้กอดใครไม่รู้แต่กอดผ้าห่มแบรนด์
AG ค่ะ AG Cozy
AG Cozy ใครไม่ซี่แต่ AG Cozy ไปเลย แล้วดูความหนานะอันนี้ลายอย่างนี้นะอันนี้ลายพลิกลงบึ๊บหนามาก
ตัวหนา
ความหนาหนามากนึกว่าฟูกตอนแรกมันหนาแต่ว่ามันฟูก
สต็อกเติมเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดได้เลย
เออ
ยอดเท่าไหร่แล้วครับวิ่งยังยอดเราวิ่งยังบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด200เองอ่ะนิดๆเองอ่ะเธอมันถูกเกินไปปะ
อ่า
ชาร์จปะทีนี้
850,000 บาทแล้วครับ
850,000
พี่สวัสดีครับไหนซีอีโอคนไหนนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ CEO มานี่ก่อนค่ะ คุณบิ๊กค่ะนี่
สวัสดีครับ ทำไมถึงเอาผ้าห่มมาทำราคาอย่างนี้พี่ผมเสียใจนะผมเคยซื้อราคาแพงกว่านี้นะ
มันเป็นตะกร้าใหม่อยากให้โปร11 11แล้วก็แฟนคลับคุณบิ๊กด้วยค่ะ
อ่า
หรอ
แสดงว่าถ้าหมดไลน์นี้ไปก็คือราคาเป็นปกติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีราคานี้แล้วเนาะ
อ๋ออันนี้วันที่11 11ใช่ไหม
ใช่
โอ
11 เดือน 11
้ สมพอ สมพอเนาะ
สมพอคุณบิ๊กถ้าเกิดว่าร้านแตกราคาทางแบรนด์จ้างจริงๆเด้อโตเกียว
เลิศ พี่จ้างผมใช่ไหมแล้วพี่หัวค่ำพี่ก็ให้ผมไปไลฟ์สดขายอยู่แถวโรงงานพี่อีกพี่จะได้เงินมหาศาล
เออ
เอาขึ้นไปกูขายฝันมา
อ๋อ
ใครมาดูคอนเสิร์ตก็ไปซื้ออีกนอนดูเลย
ใช่ พี่ดูพี่เจอว่าคอนเสิร์ตเดือนธันวาหน้าหนาวๆนี่พี่ไปขายผมไปไลฟ์อยู่กลางเดือนนี่ว่าได้จะบอก10 ล้านมื้อนึงนั่นนะ
โอ้
ขายฝันเลยกู
ขายก็เซล
คิวอะไรไหมคุณบิ๊กหาคิวว่างให้หน่อยนะคะ
พี่ผมบ้างเยอะมากผมตกงานช่วงนี้ผมตกงาน
พรุ่งนี้ก็ว่างกเอาเลยไหม
คอนเสิร์ตผมมีทุกวันแต่ผมก็บืนทำตายเหมือนผมไม่มีคอนเสิร์ต ตอนนี้ทะยานสู่900,000 บาท
อ่า
เอาอย่างนี้พี่ผมขอพูดถึงผมขอให้พี่พูดถึงเอาไมค์มาหน่อย ผมขอให้พี่พูดถึงไมค์ไมค์พะนะ
ไม่
ผมขอให้พี่พูดถึง
ให้เจ้าของ
ผ้าห่มผ้านวมค่ะ
ผมขอให้พี่พูดถึงผ้าห่มพี่ว่า
เออ
มันดียังไงพูดแต่ของเราไม่ต้องเปรียบเทียบเนาะว่าของเรามันดียังไงพี่
ผ้าห่มเราเนาะคุณบิ๊กอันนี้จะเป็นใยไมโครเจลนะคะ
ไม่
ไม่ใช่ใยสังเคราะห์แบบทั่วๆไป จะเป็นใยไมโครเจลที่มีความนุ่ม ยิ่งจับยิ่งนุ่มตากแดดแห้งไวไม่แพ้ไม่คันค่ะซักเครื่องได้เลยนะใยไม่กรอบไม่เป็นก้อนเนื้อผ้าเป็นผ้าคอตตอนทุกอย่างที่เป็นใช้ในการผลิตเรานำเข้าเองทั้งหมดคุณบิ๊ก
จ้า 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 จ้า
ตั้งใจทำมากให้มันมีคุณภาพ แต่ว่าให้ลูกค้าได้ในราคาที่จับต้องได้ค่ะ
จ้า
แพ็กเกจน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ
นี่
ที่ส่งไปให้
ใช่แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลยนะ วันนี้จัดโปรให้ FC ผู้ใหญ่บ้านให้ผู้ใหญ่บ้านทุกคนเลยเอาไปในราคาแค่นี้พอ
จ้า
ถามว่ากำไรได้ไหมไม่ขอให้ลูกค้าได้ใช้ของดีๆก่อนนะคะ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนี่คือกำไรของร้านเราจ้า
เลิศ เราเอาหน้าก่อนนะพี่เนาะเอาหน้าเอาคอนเทนต์เนาะ
ใช่เอาหน้าก่อนกำไรค่อยว่ากัน
หน้าเราต้องบานก่อนเนี่ย ระหว่างหน้ากับผ้าห่มในบานเอากันเนี่ยตอนนี้เห็นไหมนี่
ใช่แล้ว
คือวันนี้ผมมีคอนเสิร์ตนะพี่คอนเสิร์ตผมขึ้น3 ทุ่มผมก็ต้องมาไล่สดขายผ้าห่ม
ไลฟ์สด ไลฟ์สด
ไลฟ์สด
ไลฟ์สด
<laughs> เอาอย่างนี้นาตี้มึงถือไว้
มึงถือไว้
อ่ะ มึงดับจอป่ะนี่อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาอย่างนี้นะครับผมขอ present ผ้าห่มอีกหนึ่งรอบก่อนผ้าห่มของแบรนด์
AG Cozy ค
AC
AG Cozy นะครับผมเป็นผ้าห่มเกรดวัสดุ
่ะ
เขาเรียกอะไรใยผ้าเนี่ยคือ ฝุ่นไม่จับฝุ่น
คือนิ่งผีคือนิ่ง
กันไรฝุ่นครับ
มันการไล่ฝุ่น เดี๋ยวจะให้ดูนะ มันเป็นผ้าห่มที่แบบว่าฝุ่นเขาได้พี่น้องมันการไล่ฝุ่น
อ่ะมาแล้วมาแล้ว
เบิ่งเด้อ ให้ดูนะให้ดูว่าจับดูให้ดูเนื้อผ้านิ่มยิ่งซักยิ่งนิ่มไม่แข็งกระด้างเป็นผ้าห่มที่ห่มแล้วคิดถึงแฟนตลอดเวลา
อ่า
มันนิ่มมันเป็นตะนัว
หืม
เป็นตะอาบะเฮออาบะเฮอะไรอย่างนี้ อันนี้คือสีดี ผมว่าสีนี้ขายดีนะเหมือนใช่ไหม หรือคิดเองวะ
ใช่อัน ไม่อันนี้เมื่อหมดเมื่อกี้ไง
อันนี้มันขายดี
ก็เลยเติมให้
มันดูไฮโซ มันดูมีเงินพันล้านในกระเป๋าห่มอันนี้น่ะ
เออ
จริงๆแล้วถ้าเกิด ใครอยากไปได้ feel ผัวฝรั่งห่มพื้นนี้
ยังไงคะ
เอาพื้นอัน
พื้นอังกฤษพื้นอังกฤษ
เอา กระดิ่งแมวมานี่ ดูพื้นนี้ผัวฝรั่งผู้ดีเมืองอังกฤษ กี่ฟุต6 ฟุต6 ฟุต6 ฟุต จะหนาวแล้วไม่มีแฟนไม่เป็นไรโสดเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะครับช่วงนี้อันนี้จับไปดู พี่น้อง หนาหนุ่มแห้งสิว่าตัวเฮ็ดหยังหนุ่มกับว่านุ่ม นี่นิ่มมากเรานอนก่อน
อันนี้คือลาย Little Rabbit ค่ะ
อ๋อนามีแรบบิทหรอ
ใช่มี Rabbit ทุกอัน
แรบบิท
950,000 บาทแล้วครับ
เตรียมตัวเขาดาว1 ล้านเขาดาว1 ล้าน1 ล้าน1 ล้าน1พี่เอาอย่างนี้ขอเรียกโปรนี้โปรห่มผ้าไปศาล เดี๋ยวผมจะไปห่มผ้าอยู่ข้างศาลภูมิให้อีกร้อยคลิปหนึ่ง
ถามพี่เขาหน่อยว่ายอดจริงไหมเดี๋ยวบางคนคิดว่ายอดไม่จริงอะนี่
สารอะไร
พี่พอทำอันนี้ได้ดีไหมครับผม อันนี้ยอดทำคอนเทนต์หรือยอดจริงครับ เช็คแน่เขาว่าเขาจะว่าเขาหลอกลวงประชาชนเขาเห็นว่าเขาอยากมาเอาชนะคนมันอีหลีเขาตัวคนจะดอกว่า
กราฟิกเราตรงกันไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เยอะมาก
เออ
แกอีก 40,000 ว่ะอีก 30,000 กว่าว่ะ
ถ้าไม่จริงเจ้าของแบรนด์ไม่น่าบานขนาดนี้นะคะตอนนี้นะคะ
ไม่ เอาเก็บครึ่งห้อง เก็บครึ่งห้องไว้มันเป็นลานหรือข้างหลังบ้านนะ
น่าจะใช่
ก็อาจจะ
อาจจะ
แล้วมัน
อีก100,000ก็2 ล้านอะค่ะ
ว้
ฮะ
ว้ายเจ้าคือบอกเอา
า เขาก็ขายดีอยู่แล้วอ่ะ
พี่อันนี้คือนั่งได้เอา
เอานั่งได้
เพื่อคุณนางผมแล้วนิ่มมาก นิ่มมาก นะครับผม และที่สำคัญนะครับขอดูอีกสีอีกเอาชมพูไหม เอามานี่มาใครมีลูกสาว ใครมีลูกสาว ใครมีลูกสาวสีชมพูสีอะไรครับอันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรนะตี้มา
อันนี้ Devil ค่ะ
นัตตี้เดกลาง แปลง
Devil Rabbit
เดี๋ยวอันนี้ล่ะ
มา
<laughs>
กลางแปลงนัตตี้กลางแปลง
นี่
กลางแปลงคือที่ลูก10,000 คนวันนี้ใครดูคลิปนี้อยู่ไลฟ์สดอยู่คลิปจริงตอนนี้ สองทุ่ม 15 นาที
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าอะไรนะครับคนเดียว
Devil Rabbit ค่ะ
Devil Rabbit อันนี้จะมีความเป็นมีลูกเชอรี่นิดหน่อย
อ่า
แล้วก็มี rabbit ด้วยเชอรี่ที่อยู่ในปาก rabbit ที่กำลังเกาะแกบกินอยู่ อะไรนี่ อะไรนี่
แล้วอะไรไม่ใช่
เขาบอกว่ามันตะกร้าอะไรหมดนี่
อ้าวของหมดเหรอ
ตะกร้าหมดหรอ
ไม่หมดนะครับ
ตะกร้าหมดรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เขาเติมให้นะคะไม่ต้องกลัวนะ
แป๊บนึงนะ
แต่ในนี่ก็ไม่หมดนะ
คนกดใส่ตะกร้าไว้ยังไม่กดยืนยันอ่ะ4,000
ยืนยันนะ มันแบบว่า
4,000
และในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปให้ทุกคนไปยืนยันนะคะ
ไม่แบบเขาจะมากอะไรไหมเขาจะมากแบบว่าเบิ้งแบบ เบิ้งไงจบจะไปกูแม่ส่วนหลายจะ
เออใช่
ตอนนี้
สัมผัส
4,000 คนที่กดใส่
ฉันก็เป็น
รอกดยืนยัน
ตะกร้าไว้นะครับ
รอกดยืนยันอีก10 คนกดนะ10 คนกดนะ อย่าลืมเพราะถ้าเกิดคุณไม่กดปุ๊บมันหมดก่อนคุณไม่ได้นะหมดสิทธิ์นะสิทธิ์มันจำกัดนะ
เออ
ส่วนลดไม่จำกัดได้พี่น้อง
จบไลฟ์นี้คือจะไม่ได้ราคาโปรโมชั่นนี้แล้วนะครับ
ไปยืนยันก่อนให้เรียบร้อยก่อนแล้วเข้ามาใหม่ก็ได้นะคะ
ใช่ ใช่เฮ้ยมันอิจฉาว่ะอิจฉาคนได้ราคานี้ว่ะ แล้วมันคืออะไรอ่ะมันขึ้นอะไรจับเวลาอะไรเป็นรูปไฟฟ้าผ่านอะอะไรนะ
เอามันเป็น flash sale ครับ
เอาเหรอ
ใช่เอา
ช่วงนี้ใช่ไหมอ๋อ 11 11 ไง11
เฮ้ยเฮ้ย
11 ไง
อาทิตย์ถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปมึงไปถ่ายคลิปเร็วถ่ายคลิปแนวเร็ว
เอา
เร็ว
เอาเร็วเร็ว
เร็วเร็วมันเร็วเร็วมันแลนแล้วมันแลนแล้วมันแลนแล้ว
ใช่ด้วย
เอาละบอ
เอาละครับเอา
1 2 3วันนี้กับการขายผ้าห่มนะครับผมไม่ถึงครึ่งชั่วโมงตอนนี้นะครับผมกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วันนี้ขายผ้าห่มนะครับผมครึ่งชั่วโมงกับยอดที่กำลังจะขยับและตอนนี้
ตอน
ผ้าห่ม
นี้
ผืนเกือบพันเหลือเพียงแค่
250 บาท
วันนี้ส่งฟรีไหม
ว้า
อ้าว
1 ล้านแตกค่ะกับ AG Cozy นะคะ
แต่แดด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 
แบรนด์ผ้าห่มผ้านวม AG Cozy ค่ะแตกแล้ว 1 ล้านบา
มาแล้วแฟนจ๋าหน่อย
ฮะ
ท
มาแล้วแฟนจ๋าหน่อย
มาแล้วเร็ว
มาแล้วแฟนจ๋า
มาแล้วแฟนจ้า มาแล้ววงโต
มาแล้ววงโตเกียว
เกียวเอาจะจ้างให้เสียจ้างให้กับสอบไปก่อน <laughs> เอาอย่างนี้ โอ้โหอย่าลืมกดยืนยันนะทุกคนกับการขายของครึ่งชั่ว
อีกครึ่งหนึ่งนะครับอีกเกือบ900,000ที่ยังไม่กดยืนยัน
กดเลยนะกดเลยนะกดเลยนะอย่าลืมกดยืนยันนะกดตะกร้าแล้วกดยืนยัน
ขอดูพลังแบบกดยืนยันพร้อมกันนะ
ใช่
ไปแต่บรึบบบบบบบดีเนาะ
บังไฟบังไฟ
ทุกคนค่ะตอนนี้มันขึ้น flash sale ให้แล้วนะคะสำหรับวันนี้นาทีแบบ ช่วง flash sale ไม่กี่นาทีนี้นะคะรีบกดยืนยันออเดอร์ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราโชว์แบรนด์ด้วย
flash sale จะได้ราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะกับ AG Cozy นะคะไซส์6ฟุตทุกผืนนะคะทุกลายคือไซส์6ฟุตนะคะเป็น เนื้อ microgel นะคะเป็นผ้า cotton นะคะไม่สะสมไรฝุ่นนะคะทุกคนซักเครื่องได้แห้งไว
ถูกมากๆอยากกดมากอยู่เมืองนอกเขาบอกพี่ ห่มกับใครก็ไม่เป็นไรแต่ว่าห่มตัวนี้บอกเลยอบอุ่นแน่นอนจะหนาวแล้วแหม
ใช่
มันจะหนาวแล้วนะจ๊ะ